ครับผมในนามประธาน ผู้เลี้ยงผู้ค้าโคกระบือจังหวัดน่าน แล้วก็เป็นตำแหน่งนี้กำนันตำบลน้ำปั้วได้เป็นเจ้าของตลาดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัส นะครับ วันที่
สวัสดีปีใหม่
วันที่แปดก็ถือโอกาสนี้ขอกราบสวัสดีปีใหม่ครับพ่อพี่น้องผู้ค้าผู้ขาย สมาชิกชมรมทุกท่านทุกคนแล้วก็ผู้มาซื้อมาขาย
แนะนำเอางัว
โคกระบือในตลาดแห่งนี้ครับ แล้วก็ มีโอกาสแหมนะครับในช่วงปีใหม่นี้ในต้นเดือนวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ขอเชิญชวน พี่น้องผู้ค้าผู้ขายหรือผู้เลี้ยงโคกระบือจังหวัดน่านทุกท่านได้นำโคหรือนำงัวมาประกวดที่ บ้านห้วยแก้ว นะครับที่หัวน้ำคกบ้านห้วยแก้วที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้จัดการประกวดโคครับโคแม่พันธุ์ พันธุ์ผสมแล้วก็บามัน หรือพันธุ์ซาโลเล่ แล้วก็หัวในพื้นที่ตำบลน้ำปั้วโดยมีสองประเภทนะครับ การจัดแข่งขันนี่ก็คือมีสองอย่าง คือเป็นการคัดหัวพื้นที่ตำบลแล้วก็ การคัดหัวในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ เป็นเปิดโอเพน ใน มีการประกวดโคแม่พันธุ์ตัว
กองจับหมดอ่ะกอง
นะครับจะได้ก็ขอเชิญชวน
กองจับหมด
พี่น้องจังหวัดน่านทุกท่านหรือต่างจังหวัดมาร่วมกันได้นะครับ
ว่าเข้านี่เข้า เข้าใกล้ๆ
ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในโอกาส
ยืนเข้านี่กันเลย
ที่จะถึงนี้นะครับ
ยืนคู่กับนั้น
ในนามผมกำนันตำบลน้ำปั้วก็
ยืนยืนเข้าใกล้ๆลง
คือได้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลน้ำปั้วก็ขอเชิญชวนทุกท่าน
ลงเข้าใกล้ เข้า เข้าเข้ามาเข้าไปติดกำนันเนี่ย
ได้มาร่วมกันนะครับ กับพ่อค้า หรือผู้เลี้ยงผู้ค้าโคกระบือจังหวัดน่านทั่วจังหวัดน่านมาร่วมกันในวันที่ ยี่สิบสอง อย่าลืมนะครับเชิญจะได้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนเลยนะครับของชมรมเพราะว่าตลาดแห่งนี้เป็นตลาดแรกของจังหวัดน่านที่ได้จัดสรรขึ้นมาในพื้นที่อำเภอเวียงสานะครับหรือว่ายึดเอาที่นี่เป็นที่ชมรมมีสมาชิกชมรมจำนวน สี่ร้อย กว่าคนนะครับคือวันนี้ก็จะมีการส่งเงินกู้ด้วยมีเงินกู้ กู้เงินกันด้วยนะครับจำนวนสมาชิก สี่ร้อย กว่าคนนี่ก็ได้กู้คนละ เจ็ดพัน บาทด้วยนะมีกองทุนด้วยนะครับในชมรมแห่งนี้ก็จะได้กเปิดโอกาสที่ท่านใดจะมาร่วมเป็นสมาชิกผู้กล้าผู้ขายโคกระบือจังหวัดก็ยังร่วมได้อยู่นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ ในโอกาสต่อไปนี้ผมก็ ขอฝากครับพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงโคกระบือทุกท่านนะครับ ได้ช่วยกัน แล้วก็พอนะครับหัวที่ติดเชื้อนี่ทางตลาดเขาก็บอกให้เขาเอามาขายนะครับ มีการปรับด้วย การปรับ จับได้ก็เสียประมาณตัว สองพัน บาทนะครับ ถ้าหากหัวควายเป็นโรคนำเข้ามาขายในบริเวณพื้นที่ตลาดหรือชมรมแห่งนี้นะครับ ครับผมก็ขอถือโอกาสนี้ขอขอบคุณในวาระปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนทั่วจังหวัดน่านนะครับ หรือพี่น้องผู้กล้าผู้ขายทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเลยนะครับ พอละเนาะ